แต่คนนี้เขาทำหน้าที่ ฟังดูเหมือนสารแหน่ ฟังดูเหมือนถล่ม
อ่า
แต่เป็นโอกาสอันดีที่คนที่ถูกตั้งคำถามจะได้ตอบ
ค่ะ
สสก้าวไกลปากแจ๋วที่ไม่พูดเรื่องเศรษฐกิจกันเลยเนี่ยหายไปไหนกันหมดเนี่ยฉันจะแจ้งบุคคลสาบสูญแล้วนะ
อืม อืมอืม ค่ะ
คนนี้ถามครับ
จ้ะ
ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานทั้งเรื่องค่าไฟเรื่องค่าพลังงานทำไมมันแพงแพงแพงนะครับนายสุภโชติชัยสัตย์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้ตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาต่อนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
อืม
จริงๆเขาตั้งคำถามกับนายก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก้าวไกลจะใช้วิธีนี้หมด ไม่ว่าเรื่องอะไรฉันเป็นกระทู้ถามนายกไว้ก่อน
คือ อ๋อ
และนายกก็ไม่ว่าจะมึงจะถามอะไรกู
ไม่เคยมา
กูก็จะหาคนไปตอบแทนกูไว้ก่อนเช่นเดียวกัน
อ่าอ่า
เรื่องนี้ครับก้าวไกลเขาถามนายกเรื่องราคาพลังงานทั้งราคาน้ำมันและค่าไฟ นายกมอบหมายนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคซึ่งเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นผู้ตอบแทน
จ้ะ
ซึ่งไม่ผิดปกติอะไรนักเพราะว่าท่านดูแลเรื่องพลังงานที่เป็นกระทู้ถามโดยตรง
จ้ะ
นายสุภโชติบอกว่าประเด็นแรกทุกวันนี้ประชาชนจ่ายค่าน้ำมันแพงแก๊สโซฮอล์95 ลิตรละเกือบ40 บาทดีเซล33 บาท เชื่อว่าสสคงได้ยินเสียงก่นบ่นของประชาชนว่าราคาขนาดนี้เขารับไม่ไหว ล่าสุดรัฐบาลออกมาตรการตรึงดีเซลไว้ที่33 บาทก็สร้างปัญหาอีกคือช่วยเหลือเฉพาะผู้ใช้ดีเซลไม่ได้พูดถึงคนที่ใช้น้ำมันเบนซินและมาตรการนี้จะสร้างผลกระทบเชิงลบต่อประเทศไทยในระยะยาวจึงต้องถามว่ารัฐมนตรีไม่มีมาตรการที่ดีกว่านี้แล้วหรือ สุภโชติบอกว่าที่ต้องถามแบบนี้นะเพราะว่ารัฐมนตรีกำลังทำแบบเดิมๆคือให้กองทุนน้ำมันเข้ามาแบกส่วนต่างราคา ขณะที่ตอนนี้สถานะกองทุนติดลบไปแล้วกว่า
อืม
110,000 ล้านบาท
ค่ะ
110,000 ล้านบาท เรียกว่าสุ่มเสี่ยงต่อการล้มละลายอย่างยิ่ง แม้จะให้กองทุนไปกู้ธนาคารพาณิชย์มาเพิ่มโดยให้กระทรวงการคลังเป็นคนค้ำ ก็ต้องถามว่าธนาคารที่ไหนจะกล้าให้กู้ถ้าหนี้ของกองทุนยังติดลบมากขึ้นเรื่อยๆและไม่มีแผนชำระหนี้เลย หรืออีกกลไกตามที่รัฐมนตรีพลังงานให้ข่าวคือจะลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน แต่ทราบหรือไม่ว่าแค่สถานการณ์ปัจจุบันกรมสรรพสามิตรายงานว่า9 เดือนที่ผ่านมาเก็บรายได้พลาดเป้าไปแล้วกว่า 60,000 ล้านบาท มาจากภาษีน้ำมันอย่างเดียวก็ 25,000 ล้านบาทแล้ว และนี่ยังจะใช้กลไกเดิมด้วยการลดภาษีสรรพสามิตและประเทศจะเก็บรายได้จากไหนล่ะ รายได้ก็ต้องน้อยลงอีกใช่ไหมล่ะ
อืม
ลองถามพรรคร่วมรัฐบาลหรือยังว่าถ้าประเทศมีรายได้ลดลงแล้วเงินที่พรรคแกนนำจะเอาไปทำดิจิตอลวอลเล็ตมันจะพอไหม นี่แกก็ฟาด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 นะครับ แต่แกไม่รู้หรอกว่าแกฟาดใครอยู่ ไม่ใช่กระจอกนะจ๊ะ
ไม่ใช่เศรษฐานะจ๊ะ
ไม่ใช่เศรษฐาที่มาจากการเป็นเศรษฐี
จ้ะ
แต่ประชาชนจนชิบหายเนี่ยนะฮะ พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานชี้แจงเรื่องนี้ บอกเรื่องราคาพลังงานทั้งน้ำมันไฟฟ้าก๊าซที่นายสุภโชติชัยสัตย์สสบัญชีรายชื่อก้าวไกลถามนั้น ก่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผมก็ไม่ต่างจากประชาชนทั่วไป ไม่รู้เรื่องว่าอะไรคืออะไร ถึงเวลาต้องจ่ายค่าน้ำมันไปเติมที่ปั๊มขึ้นราคาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้น ปัญหาจะแก้ด้านขวาก็มาเจอด้านซ้าย พอมาเป็นรัฐมนตรีเห็นปัญหาต่างๆที่เป็นประเด็น รวมถึงภาระกองทุนน้ำมันที่กำหนดเอาไว้กว่า 40 ปี ไม่มีใครคิดจะปรับปรุงแก้ไข ใช้แต่กองทุนน้ำมันไม่รู้ว่าค่าน้ำมัน 38-40 บาทต่อลิตรเพราะไทยมีเนื้อน้ำมันผสม2สูตรคือแก๊สโซฮอล์กับไบโอดีเซลราคาอยู่ที่ 21 บาท ส่วนภาษีน้ำมันถ้าประชาชนต้องการความช่วยเหลือเราก็ช่วยด้วยการเก็บพอสมควร
อืม
แต่ถ้าต้องการหารายได้เข้ารัฐก็ต้องเก็บเยอะ ทำอย่างไรจึงจะอยู่ในระดับที่พอดีพอดี ในอาเซียนเนี่ยนะมีแค่3ประเทศที่เก็บภาษีคือไทยสิงคโปร์และเวียดนาม ไทยเก็บภาษีสรรพสามิต5บาท99 สตางค์
ค่ะ
และต้องเสียภาษีบำรุงท้องถิ่นอีก60 สตางค์ ราคาก็จะอยู่ที่6บาท50 สตางค์ไหนจะแวตอีกไหนจะเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงานอีก ประชาชนต้องแบกภาระไม่รู้กี่ต่อต่อกี่ต่อ จึงทำให้ราคาน้ำมันแพงถึงเกือบ40 บาท ทีนี้อำนาจหน้าที่ของกระทรวงพลังงานเนี่ยคือการกำหนดภาษี แต่ไม่ใช่คนเก็บ คนที่เก็บคือกระทรวงการคลัง กฎหมายกองทุนน้ำมันที่ออกมาใหม่ตัดอำนาจออกเหลือแต่ใช้เงิน นี่คือสาเหตุที่ทำให้หนี้กองทุนน้ำมันในรัฐบาลเป็นหนี้กว่า 50,000 ล้านบาท เพราะไม่สามารถกำหนดเพดานภาษีได้ ปัญหาที่ผ่านมามัวแต่ใช้เงินยันไม่คิดวิธีอื่นกัน คิดเหมือนท่านแหละ ว่าไม่คิดกันบ้างเลยหรือไง และวันนี้กำลังคิดกำลังจะทำครับ เราทำอะไรยังไม่ได้ทันทีถ้าไม่มีกฎหมาย ท่านต้องดูกฎหมายกองทุนน้ำมัน มีอำนาจตรงไหนให้กระทรวงพลังงานหรือรัฐมนตรีพลังงานไปทำไม่มีเลยครับ พูดเปรียบเทียบมาตลอดจะขึ้นราคาต้องขออนุญาต
อืม
สุภโชติฟังแล้วไม่ถอยเว้ย ลุกขึ้นตอบกลับมา
โซ่
เพิ่งทราบว่าท่านจะแก้ไขกฎหมาย
เขาบอกตั้งนานแล้วจ้าไปอยู่ไหนมา
ผมนี่อุทานในใจเลยว่าไอ้ห่า
<laughs> เติมมาหน่อยตัวหนึ่ง
ไอ้ห่าน มึงไม่ได้ดูข่าวเลยแล้วสุภโชติ
เขาเขียนกฎหมายอยู่เขาร่างกฎหมายอยู่
รัฐมนตรีพลังงานพูดเรื่องนี้ไม่รู้กี่รอบและทำกฎหมายอยู่
โอ้
สุภโชติบอกเพิ่งทราบว่าท่านจะแก้ไขกฎหมาย ไอ้ห่าน แล้วก็มาพูดชอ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 ด
โอ้ย
แล้วก็พูดไม่รู้จบ จนคุณพีระพันธุ์รอให้แกพูดจบแล้วครับ แล้วบอกว่า ย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นปัญหาที่หมักหมมมาก่อนที่ผมจะเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
แต่ผมเนี่ยก็ได้ให้คณะกรรมการกฤษฎีกาให้อัยการช่วยดูสัญญาว่าจะปรับลดหรือแก้ไขอะไรได้บ้าง เพราะการไฟฟ้าเป็นหน่วยงานของรัฐไม่ใช่เอกชน ไม่จำเป็นต้องหากำไรเข้าบริษัท ดังนั้นไม่ต้องไปแบ่งปันให้ผู้ถือหุ้นด้วยแต่ต้องมีเงินนำส่งรัฐบาลเป็นรายได้แผ่นดิน ซึ่งตรงนี้ เห็นตรงกับท่านที่ถาม ว่าเราต้องมานั่งคิดกันว่าจะทำอย่างไรให้ต้นทุนค่าไฟฟ้าถูกลงและได้มอบนโยบายให้แก่ผู้ว่าคนใหม่ไปคิดแล้ว สุภโชคไม่ถอยอีก
ค่ะ
ถามต่ออีกว่าแล้วการแบกหนี้เหมือนระเบิดเวลาค่าไฟค่าน้ำมันเป็นผลพวงมาจากการวางแผนที่ผิดพลาดในอดีตเกิดจากการสร้างโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นเพื่อความเป็นธรรมปัญหานี้ท่านรัฐมนตรีพีระพันธุ์ไม่ได้ก่อเพราะปัญหามีมาก่อนที่ท่านจะดำรงตำแหน่งแต่ร่างแผนพลังงานชาติฉบับใหม่ที่ออกมาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาท่านก็ทำผิดพลาดเหมือนเดิมภายใต้การบริหารของท่านใช่หรือไม่
อืม
รัฐมนตรีพีระพันธุ์ลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วบอกว่า ร่างแผนดังกล่าว ผมไม่ได้เป็นคนร่าง เป็นเพียงแค่ผู้กำกับ แต่แผนเรื่องจะกำหนดค่าไฟให้อยู่ที่3.80 บาทถึง3.90 บาท แผนรูปแบบใหม่ต้องนำเทคโนโลยีและหน่วยงานหลักต้องคิดจะทำอย่างไรให้ค่าไฟถูกลง ท้ายที่สุดผมก็ต้องจ่ายค่าไฟและย้ำว่ารัฐมนตรีพลังงานชื่อพีระพันธุ์ ถ้าท่านเป็นสสและไม่ทราบว่าผมทำอะไรอยู่ท่านต้องกลับไปทบทวนครับ เหมือนตักน้ำรดหัวต่อ
เนอะ คืออยากจะพูดเพื่ออะไรแต่เป็นคลิปแล้วเอาไปเผยแพร่ในโซเชียลให้สาวกตัวเองดูโดยที่ไม่ได้ฟังคือสักแต่ว่าให้เสียงมันผ่านหูจากซ้ายไปขวาน่ะแต่ไม่ได้ฟัง message ที่คุณพีระพันธุ์ต้องการจะสื่อจริงๆว่าไม่ใช่ว่าไม่ทำแต่พอเข้าไปแล้วรู้ว่ามันไม่ได้แก้กันง่ายๆเพราะถ้าแก้ง่ายๆนะคะมันไม่ตกมาถึงมือคุณพีระพันธุ์หรอกถูกไหม
มันนานละ